สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการใช้โปรแกรมโพสต์ของบริษัท Next Creation นะครับผม ตอนนี้ก็คือเราอยู่ที่หน้า login เลยนะครับผม ไอ ดี ของเราก็คือ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง Password เป็น หนึ่ง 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 สอง ครับผม พอเข้ามาแล้วเราก็จะเจอหน้าเมนูหลักของแต่ละหน้าครับผม เดี๋ยวผมจะแนะนำคร่าวๆของแต่ละเมนูก่อนนะครับผม เมนูแรกเลยก็คือเมนูการขาย เมนูขายนี้ก็คือจะเป็นเมนูการสั่งสินค้าเช็คสินค้าแล้วก็เช็คบิลนะครับผม แล้วก็เมนูสรุปยอดขายก็คือเมนูสรุปยอดขายประจำวันสรุปยอดขายรวมของทางร้าน แล้วก็เมนูชำระหนี้ก็คือในกรณีที่เรามีสมาชิกแล้วต้องการที่จะใช้จ่ายแบบเงินเชื่อหรือติดค้างไว้ก่อนนะครับผม แล้วก็เมนูลูกค้าก็คือการสมัครสมาชิกของลูกค้าที่มาใช้บริการของทางร้านเรานะครับผม แล้วก็เมนูพนักงานก็คือการกำหนดค่า password และ ไอ ดี ของพนักงานที่อยู่ในร้าน แล้วก็เมนูอันนี้คือเมนูคืนสินค้า เวลาลูกค้าต้องการจะนำสินค้ามาคืนเราก็นำหมายเลขจากบิลนั้นใส่เข้ามาได้ครับผม อันนี้ก็คือเมนูสินค้านำเข้าก็คือการนำเข้าสินค้าจากข้างนอก เพื่อนำมาใส่ในสต็อกของร้านเรา เมนูเบิกสินค้าก็คือเมนูการเบิกทุกกรณี ตัวอย่างเช่นการเบิกสินค้าในสต็อกเกิน หรือการเบิกไปใช้งานต่างๆ แล้วก็เมนูตรวจสอบรายการสินค้าก็คือการตรวจสอบรายการสินค้าคงเหลือของสต็อกเรา แล้วก็ตรวจสอบรายการสินค้าถึงจุดสั่งซื้อครับ เมนูตั้งค่าแต้มก็คือการกำหนดตั้งค่าส่วนลดหรือแต้มให้กับสมาชิกแต่ละท่านที่ใช้ตามจำนวน แล้วก็เมนูบัตรส่วนลดตรงนี้ก็คือเป็นเมนูบัตรส่วนลดแบบเปอร์เซ็นต์ และก็แบบบาทของทางร้านว่าจะตั้งแบบไหน เมนูจัดการร้านคือการตั้งประเภทของรายการแล้วก็ตั้งรายการในประเภทนั้นๆนะครับผม